สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องซีรีส์จีนเรื่องหนึ่ง The Hope 2023 ปลุกไฟแห่งฝันค่ะ จากรีวิวที่อ่านมาเนี่ย ซีรีส์มันเล่าเรื่องครูพิเศษคนหนึ่งที่ต้องมาปั้นเด็กกลุ่มที่แบบผลการเรียนไม่ค่อยดีให้เข้ามหาวิทยาลัยท็อปให้ได้
ใช่ครับ แล้วคือบทวิจารณ์ที่เราไปดูมาเนี่ยนะเขาชี้ประเด็นที่น่าสนใจมากเลยคือแทนที่จะไปเน้นแค่เรื่องสอนยังไง ติวเข้มยังไง ซีรีส์กลับไปเจาะลึกเรื่องอื่นๆนะครับ ปัจจัยนอกห้องเรียน โดยเฉพาะเรื่องที่บ้านเรื่องครอบครัว ว่ามันกระทบเด็กยังไงบ้าง
อ๋อ
เผลอๆนะครับ อาจจะสำคัญกว่าเรื่องเทคนิคการสอนในห้องเรียนด้วยซ้ำไป
โห ฟังดูก็น่าสนใจนะคะที่เขาเบนไปมองนอกโรงเรียน งั้นเรามาลองดูเนื้อเรื่องกันนิดหนึ่ง ตัวเอกนี้คือเหลยหมิงใช่ไหมคะ
ครับผม เหลยหมิง
อดีตเป็นติวเตอร์ดังมาก แต่ก็มีเรื่องมีข่าวฉาว
ใช่ครับ จนแบบต้องมาสอนห้องบ๊วยเนี่ยแหละ
เป้าหมายก็คือต้องส่งเด็กกลุ่มนี้เข้ามหาวิทยาลัยชิงเป่ยให้ได้ ซึ่งก็คือท็อปของจีนเลยเนาะอือหือ
ข้อมูลจากรีวิวที่อ่านมา เขาบอกว่าถึงแม้เรื่องนี้มันจะดัดแปลงมาจากมังงะญี่ปุ่นเรื่อง Dragon Sakura นะครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าเวอร์ชั่นจีนเนี่ยเขามีจุดเด่นมีเอกลักษณ์ตรงที่ให้ความสำคัญกับพื้นเพของนักเรียนแต่ละของมาก ๆ เลย คือเขาแสดงให้เห็นเลยว่าสภาพแวดล้อมที่บ้านเนี่ยมันส่งผลต่อจิตใจ แล้วก็ศักยภาพในการเรียนรู้ของเด็กโดยตรงเลยครับ
ตรงนี้ล่ะค่ะที่อ่านรีวิวมาเขาก็เน้นย้ำเป็นพิเศษเลยว่าซีรีส์มันพาเราไปไกลกว่าแค่เรื่องเรียนในห้องจริง ๆ คือไปดูชีวิตส่วนตัวปัญหาครอบครัวของเด็กๆ ซึ่งบางทีเราอาจจะมองข้ามไปไงคะ
ใช่ครับ แล้วสิ่งที่รีวิวเขาชี้เห็นชัดๆ เลยก็คือปัญหาพวกนี้มันมีผลกระทบจริงจังมากนะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่อาจจะขาดความอบอุ่น หรือบางทีก็กดดันลูกมากเกินไป หรือบางทีแย่ไปกว่านั้น คือมีปัญหาความรุนแรงในบ้านอะไรแบบนี้ มันกลายเป็นเหมือนอุปสรรคใหญ่เลยที่เด็กต้องแบกเอาไว้อะครับ นอกเหนือจากเรื่องเรียนอีก
นึกภาพออกเลยค่ะ ในรีวิวก็มีตัวอย่างชัดๆเลย อย่างตัวละครหนึ่งเฉิงหวีซาน
อ๋อครับครับ
ที่บ้านฐานะไม่ค่อยดี เปิดร้านไพ่นกกระจอก แล้วก็ดวลเพื่อนล้อ แล้วเหมือนยังมีเรื่องพ่อเลี้ยงที่ไม่น่าไว้ใจอีกด้วย
โห หนักนะนั่น
ใช่ค่ะ หรืออย่างหลี่หรานที่พ่อเสีย แม่ก็ทิ้งไปอีก ต้องอยู่กับย่า แล้วก็ต้องทำงานพิเศษหาเงินเอง
อือหือ
จนแบบแทบไม่มีเวลานอนเลย ไม่ต้องพูดถึงเวลาอ่านหนังสือเรียนเลยค่ะ ฟังดูแล้วปัญหาเด็กๆ นี่หนักจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ หนักมาก แล้วรีวิวเขาก็ชื่นชมนะครับ ที่ ซีรีส์กล้านำเสนอปัญหาพวกนี้ออกมาตรงๆอ่ะทำให้เราเห็นว่าเด็กที่ดูเหมือนไม่สนใจเรียน หรือดูเกเรเนี่ย จริง ๆ เบื้องหลังเขาอาจจะกำลังสู้กับปัญหาที่มันหนักหนาสาหัสอยู่ก็ได้
อืม
แล้วตรงนี้เองที่มีตัวละครครูอีกคนเข้ามา คือครูซางที่เป็นนักจิตวิทยา
อ๋อ ค่ะ
เขาเข้ามามีบทบาทสำคัญเลย ไม่ใช่แค่มาช่วยสอนนะ แต่เหมือนมาช่วยเด็กๆ รับมือกับปมปัญหาทางใจพวกนี้โดยตรงเลยครับ
ไม่ใช่แค่นักเรียนนะคะที่แบกปัญหา ตัวครูเหลหมิงเองเนี่ย ก็มีปมส่วนตัวเหมือนกัน
ใช่ครับ ทั้งเรื่องอดีต เรื่องข่าวฉาว แล้วก็ยังมีปัญหาครอบครัวอีก ต้องดูแลพ่อที่ป่วย
เหมือนที่รีวิวบอกเลยค่ะว่าแทบทุกตัวละครหลักนี่มีภาระหนักอึ้งกันทั้งนั้นเลย แต่เขาก็บอกว่าโทนเรื่องมันก็ไม่ได้ดิ่ง ไม่ได้หดหู่ไปซะทีเดียวนะคะ
ใช่ครับครับ คือมันก็ยังมีความหวังอยู่ ยังเห็นการดิ้นรนต่อสู้ของตัวละครอยู่
อือหือ
ซึ่งถ้ามองภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย บทวิจารณ์เขาก็สรุปประมาณว่า ถึงแม้ตอนจบมันอาจจะดูโลกสวยไปนิดนึง ตามสไตล์ซีรีส์อะนะ
ค่ะ ก็อาจจะมีบ้าง
แต่จุดแข็งสำคัญเลยคือการที่ซีรีส์กล้าพูดถึงปัญหาการศึกษาแบบตรงไปตรงมา โดยเฉพาะการตอกย้ำเลยว่า สภาพแวดล้อมนอกโรงเรียนเนี่ย มันส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่อเด็กจริง ๆ เป็นประเด็นสำคัญที่ผมว่าสังคมเราอาจจะต้องกลับมาให้ความสนใจกันมากขึ้นนะครับ
สรุปได้ว่าจากที่เราลองสำรวจความคิดเห็นจากบทวิจารณ์เรื่อง The Hope เนี่ย สิ่งที่โดดเด่นมาก ๆ เลยก็คือการนำเสนอมุมมองว่าการศึกษามันไม่ได้จบอยู่แค่ในตำราหรือในห้องเรียนเท่านั้น แต่สภาพแวดล้อมครอบครัวปัญหาชีวิตนอกรั้วโรงเรียนเนี่ยคือปัจจัยสำคัญจริง ๆ ที่ส่งผลต่ออนาคตของเด็ก ๆ อย่างมากเลยนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วเรื่องนี้มันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันนะครับ ว่าในชีวิตประจำวันของเราเองเนี่ยมีบ่อยแค่ไหนที่เราอาจจะตัดสินคนอื่น จากแค่เปลือกนอกที่เราเห็น ไม่ว่าจะเป็นผลงานหรือพฤติกรรมบางอย่าง โดยที่เราอาจจะไม่เคยรู้เลยว่าเบื้องหลังนั้นจริง ๆ แล้ว เขากำลังเผชิญกับความท้าทายหรือปัญหาอะไรอยู่บ้าง
จริงด้วยค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าขบคิดมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ในแวดวงการศึกษาเท่านั้น แต่รวมถึงทุกความสัมพันธ์ในชีวิตเราเลยก็ว่าได้ครับ